ยากาศกิจกรรมวันสตรีสากลค่ะ ทางด้านของรองอธิบดีกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัว ได้มอบวุฒิบัตรให้กับผู้ที่เข้ารับการฝึกอบรมศูนย์สตรีเชียงราย และกิจกรรมเนื่องในวันสตรีสากลค่ะ ศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวจังหวัดเชียงราย มีการจัดพิธีมอบวุฒิบัตรผู้สำเร็จการฝึกอบรมหลักสูตรระยะสั้น โดยมีนางสาวสุนีศรีสง่าตระกูลเลิศ รองอธิบดีกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวเป็นประธานมอบวุฒิบัตรจำนวน 160 คนสำหรับศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวจังหวัดเชียงราย เป็นหนึ่งใน 9 แห่งค่ะที่ดำเนินการดูแลประชาชนในพื้นที่ 5 จังหวัดภาคเหนือ คือจังหวัดเชียงราย พะเยา แพร่ น่าน และจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นสถานที่จัดฝึกอบรมอาชีพตามโครงการสร้างชีวิตใหม่ให้สตรีและครอบครัว ทั้งนี้ค่ะเพื่อการแก้ไขปัญหาเรื่องของการไม่ได้เรียนต่อ การว่างงานไม่มีอาชีพ ให้สามารถพึ่งพาตนเองได้ค่ะ
คณะกรรมการพัฒนาสตรีจังหวัดแพร่จัดกิจกรรมสตรีแพร่รวมใจสืบสานและอนุรักษ์ผ้าไทยเพื่อเป็นการรำลึกถึงการต่อสู้ของสตรีเพื่อให้เกิดความเสมอภาคในสังคมระดับนานาชาติเนื่องในวันสตรีสากล 8 มีนาคมเป็นการเสริมสร้างกำลังใจและสร้างพลังแก่สตรีที่มีบทบาทสำคัญในการพัฒนาครอบครัวชุมชนและประเทศชาติอีกทั้งการขับเคลื่อนกิจกรรมการพัฒนาชุมชนได้แก่การส่งเสริมและอนุรักษ์ผ้าไทยผ้าพื้นถิ่นการปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารและการส่งเสริมคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลซึ่งในงานมีกิจกรรมการแสดงศิลปะวัฒนธรรมขององค์กรสตรีการลงนามความร่วมมือการขับเคลื่อนโครงการต่างๆเพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งแก่องค์กรสตรี
ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะทางด้านของนายสิทธิชัยจินดาหลวงผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนเป็นประธานในพิธีมอบประกาศเกียรติคุณสตรีทำงานดีเด่นปีงบประมาณพุทธศักราช 2564 ให้แก่สตรีนะคะผู้ที่ทำคุณประโยชน์อย่างยิ่งในช่วงที่ประเทศอยู่ในภาวะวิกฤตโควิด -19 ค่ะเป็นการยกย่องเชิดชูเกียรติให้เป็นแบบอย่างโดยสตรีที่ดีเด่นนะคะประเภทสื่อมวลชนสตรีทำงานดีเด่นได้แก่นางเวียงสอนดอนแก้วและยังได้รับเลือกให้เป็นสตรีทำงานดีเด่นจังหวัดแม่ฮ่องสอนซึ่งมีการรับมอบโล่ค่ะจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเมื่อวันที่ 8 มีนาคม 2564 ส่วนประเภทสตรีนักบริหารดีเด่นค่ะคือนางสาวสินีนาถทองนาเมืองส่วนนางสาวชนะเขตบุญยขันธ์ประเภทสตรีองค์กรพัฒนาเอกชนดีเด่นผู้ทำคุณงามความดีที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ